วัดพระธาตุแม่เย็นนะครับ วัดพระธาตุแม่เย็น อยากเที่ยวไหนก็มาเที่ยวนั้นนะครับ วัดพระธาตุแม่เย็น ตำบลแม่ฮีนะ แม่ฮีอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนมันตกนะครับ บรรยากาศก็ ผมว่าโอเคนะ ลองไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นบันไดบันไดนาค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พระอุโบสถ ไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังบำรุงรักษา สร้างขึ้นใหม่ สองสามวันที่แล้วก็มีพระประธานนะครับ นำพระประธานมาทำไว้ ก็ทำ หลังคา ครอบ พระพุทธคุณนะครับ ไว้ ด้วยจิตศรัทธาของ ชาวบ้าน หมู่บ้าน แม่เย็นนะครับ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ลองไปดูนะครับ นี่เรียกว่าพระธาตุแม่เย็นนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ เชิญครับ
ตาลนี่กลับมา ไป ดูแลแม่แล้วก็จะไปดูสวน บ้าน ทุกมือทุกมือเดียวมาใจเนี่ยเก็บไปเก็บมาด้วย
ตาขอเข้าไปไหว้พระหน่อยเนอะ ครับผม ครับผม สวัสดีกันยามเย็นนะครับ ผมกฤษ เอ็ม Channel ที วี นะครับ เชิญชมพระธาตุแม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะ นะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระธาตุแม่เย็น ตั้งอยู่บ้านแม่เย็นนะครับตำบลแม่ฮี อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ เราไปจะขึ้นไปชมวิวสามร้อยหกสิบองศากันนะครับ ระยะทางก็พอสมควรนะครับก็ต้องอาศัย ความแข็งแรงพอสมควร นะครับ วิวนี้ก็จะสามารถมองเห็น วิวสามร้อยหกสิบองศาของ อำเภอปายตำบลแม่ฮีนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ สองสามวันมานี้ก็มีฝน นะครับฝนเทลงมานะครับ ก็มีพายุลูกเห็บ นะครับ อยู่ที่ตำบลเวียงเหนือ ซึ่งอยู่ติด ชายแดนพม่านะครับอยู่ฝั่ง บนดอยนะครับ ก็เป็นพายุลูกเห็บ ที่เกิดขึ้นมา จาก ฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปฮะขึ้นไปดู พุทธองค์นะครับซึ่ง ประดิษฐาน ยัง เขต บ้านแม่เย็น ตำบลแม่ฮีอำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เดิน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอสมควรครับ พอสมควรเลยครับ ความสูงนะครับ เราขึ้นมาก็จะเห็นวิว นะครับ top view นะ top view ก็เป็นบันไดเหมือนคล้ายๆบันได นักสัตว์นะครับ ก็มีแพะลิงนะ สิบสองนักสัตว์นะครับ ก็เดินขึ้นมาชม บรรยากาศ แดดลมลมตกนะครับ ก็พาขึ้นมาชม พระพุทธรูป ที่สวยงามนะครับ สีขาวสวยงาม นะครับเห็นไหมข้างบน ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ Hello, excuse me. You're very nice. Very nice.
Yeah.
It's very hot.
Yes. <laughs> I tried.
<laughs>
See, I covered up there, but it's too hot now.
Okay.
<laughs>
<laughs> And relax, please. ก็มี ชาวต่างชาตินะครับ มาชมวิว บนเขา นะครับ ก็ เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาครับ ก็พอสมควรนะ ก็มาออกกำลังกายนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ก็ขึ้นมา อ่า take out your shoe นะครับ นะถอดรองเท้า ด้านล่างก็จะเป็นวิวเห็นไหม วิวนะครับ วิวอำเภอปาย อันนี้ก็เป็นพระพุทธ โลกตุระนะครับ มหามุนี โอ้ very shy โอ้ สุดยอดเลย ความงาม it beautiful นะครับ ก็รอยฝนตก ป่าเขา ลำเนาไพรนะฮะ ก็บนเขา ลูกหนึ่งนะฮะ ท่าน ตั้งสง่าอยู่บนเขา นะครับ สุดยอดเลยครับ สวัสดีกันยามเย็นนะครับ ผมกฤษ เอ็ม Channel ที วี นะครับ เชิญชมพระธาตุแม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะ นะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระธาตุแม่เย็น ตั้งอยู่บ้านแม่เย็นนะครับตำบลแม่ฮี อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ เราไปจะขึ้นไปชมวิวสามร้อยหกสิบองศากันนะครับ ระยะทางก็พอสมควรนะครับก็ต้องอาศัย ความแข็งแรงพอสมควร นะครับ วิวนี้ก็จะสามารถมองเห็น วิวสามร้อยหกสิบองศาของ อำเภอปายตำบลแม่ฮีนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ สองสามวันมานี้ก็มีฝน นะครับฝนเทลงมานะครับ ก็มีพายุลูกเห็บ นะครับ อยู่ที่ตำบลเวียงเหนือ ซึ่งอยู่ติด ชายแดนพม่านะครับอยู่ฝั่ง บนดอยนะครับ ก็เป็นพายุลูกเห็บ ที่เกิดขึ้นมา จาก ฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปฮะขึ้นไปดู พุทธองค์นะครับซึ่ง ประดิษฐาน ยัง เขต บ้านแม่เย็น ตำบลแม่ฮีอำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เดิน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอสมควรครับ พอสมควรเลยครับ ความสูงนะครับ เราขึ้นมาก็จะเห็นวิว นะครับ top view นะ top view ก็เป็นบันไดเหมือนคล้ายๆบันได นักษัตรนะครับ ก็มีแพะลิงนะ สิบสองนักษัตรนะครับ ก็เดินขึ้นมาชม บรรยากาศ แดดลมลมตกนะครับ ก็พาขึ้นมาชม พระพุทธรูป ที่สวยงามนะครับ สีขาวสวยงาม นะครับเห็นไหมข้างบน ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ Hello, excuse me. You're very nice. Very nice.
Yeah.
It's very hot.
Yes. <laughs> I tried.
<laughs>
See, I covered up there, but it's too hot now.
Okay.
<laughs>
<laughs> And relax, please. ก็มี ชาวต่างชาตินะครับ มาชมวิว บนเขา นะครับ ก็ เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาครับ ก็พอสมควรนะ ก็มาออกกำลังกายนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ก็ขึ้นมา อ่า take out your shoe นะครับ นะถอดรองเท้า ด้านล่างก็จะเป็นวิวเห็นไหม วิวนะครับ วิวอำเภอปาย อันนี้ก็เป็นพระพุทธ โลกัตุระนะครับ มหามุนี โอ้ very shy สุดยอดเลย ความงาม is beautiful นะครับ ก็รอยฝนตก ป่าเขา ลำเนาไพรนะฮะ บนเขา ลูกหนึ่งนะฮะ ท่าน ตั้งสง่าอยู่บนเขา นะครับ สุดยอดเลยครับ